เป็นเรื่องเศร้าเพราะว่ามีหัวหน้าช่างภาพโทรทัศน์ช่องดังนะครับ
ค่ะ
ไปก่อเหตุเอาปืนยิงใส่ร้อยตำรวจเอกท่านนี้จนกระทั่งเสียชีวิตที่บ้านพักของอดีตภรรยานะครับคาดว่าน่าจะเป็นปมหึงหวง
อืม
เหตุการณ์เกิดขึ้นช่วงค่ำของเมื่อวานครับบ้านหลังนี้อยู่ที่อำเภอสองพี่น้องจังหวัดสุพรรณนะครับผู้ที่เสียชีวิตก็คือร้อยตำรวจเอกทักษิณอายุห้าสิบห้าปีท่านมีตำแหน่งเป็นรองสารวัตรสอบสวนสภ.ทุ่งคอกนะครับถูกยิงด้วยอาวุธปืนไม่ทราบขนาดหลายจุดนะครับเข้าที่ใบหน้าเข้าที่ลำตัวส่วนผู้ก่อเหตุเป็นช่างภาพของสถานีโทรทัศน์ช่องดังก็ไม่ได้หลบหนีไปไหนนะครับ
ค่ะ
รอมอบตัวกับเจ้าหน้าที่จากการสอบสวนเบื้องต้นทราบว่าบ้านหลังนี้เป็นบ้านของอดีตภรรยาผู้ก่อเหตุแล้วตัวร้อยตำรวจเอกทักษิณก็เป็นเพื่อนเรียนสมัยมัธยมของอดีตภรรยาผู้ก่อเหตุเขาเป็นเพื่อนกันนะครับที่ผ่านมาฝั่งตำรวจมักจะไม่ไปมาหาสู่บ้านหลังนี้เป็นประจำจนกระทั่งเมื่อคืนครับตำรวจเนี่ยมาที่บ้านหลังนี้แล้วเจ้าของบ้านไม่อยู่ก็นั่งรออยู่ที่หน้าบ้านประจวบเหมาะเป็นจังหวะที่ผู้ก่อเหตุครับมาพอดีแล้วมาเห็นว่าตำรวจนั่งอยู่หน้าบ้านซึ่งเป็นบ้านที่เขากับอดีตภรรยาเนี่ยสร้างมาด้วยกัน
ค่ะ อืม ค่ะ
เขารู้สึกว่าหึงหวงครับก็เลยชักอาวุธปืนกระหน่ำยิงใส่ร้อยตำรวจเอกทักษิณเจ็ดนัดจนเสียชีวิตอยู่ที่หน้าบ้านนะครับแล้วในเวลาต่อมาครับภรรยาลูกสาวแล้วก็ญาติญาติของร้อยตำรวจเอกทักษิณก็เดินทางมาพบกับพนักงานสอบสวนสภ.ทุ่งคอกเพื่อจะมาดูหน้าผู้ก่อเหตุลูกสาวของคุณตำรวจที่เสียชีวิตนะครับ
อืม
คุณพ่อกลับบ้านตลอด
เปิดใจเล่าให้ฟังว่าเมื่อวานนี้ สิบสอง เมษายน
วันนี้เขาเขาได้คุยกับเราครั้งล่าสุดเมื่อไหร่
พ่อต้องเข้าเวรยี่สิบสี่ชั่วโมง พ่อสัญญากับทุกคนเอาไว้
อืม
ว่าเดี๋ยววันที่ สิบสามก็คือวันนี้
แล้วเรานี่ปกติอยู่อยู่กับเขาเจอ
ค่ะ
จะกลับมาที่บ้านจะมาอยู่กันแบบพร้อมหน้าพร้อมตา
เขาบ่อยไหม ทุกครั้งที่กลับ
กับคนในครอบครัว
จะอยู่บ้านด้วยกัน
เป็นช่วงวันหยุดยาวสงกรานต์
อืมแล้วเขาบอกกับเราไหมว่าวันนี้พรุ่งนี้จะกลับบ้านแล้วนะ
ลูกสาวบอกเลยนะครับ ไม่คิดเลยจริงๆว่าจะมากลายเป็นเรื่องเศร้าแบบนี้
อืมเรารู้ไหมว่าพรุ่งนี้เขา
โอ้โฮ
คุณพ่อบอกหนูไว้ว่าจะกลับมากินข้าวด้วยกันแต่มันไม่มีวันนั้นแล้วครับ
จะออกเวรแล้ว รู้อยู่พ่อกลับบ้านตลอด
ทุกครั้งที่กลับอ่ะ
ทุกครั้งที่กลับจะอยู่บ้านด้วยกัน
ใช่
อืม แล้วเขาบอกกับเราไหมว่าวันนี้พรุ่งนี้จะกลับบ้านแล้วนะอะไรเงี้ย
ก็ส่งมาบอกแม่แล้วก็รู้ค่ะ
อืม เรารู้ไหมว่าพรุ่งนี้เขาจะออกเวรแล้ว
รู้ค่ะ
รู้อยู่ใช่ไหมคาดคิดไหมว่าเหตุการณ์นี้จะเกิดขึ้นกับพ่อ ไม่ไหว
ขณะที่พนักงานสอบสวนสภ.ทุ่งคอกนะครับเบิกตัวผู้ก่อเหตุครับเข้ามาสอบสวนเพิ่มเติมและแจ้งข้อหาฆ่าผู้อื่นโดยเจตนาส่วนอาวุธปืนนะครับอยู่ระหว่างการตรวจสอบว่าจดทะเบียนถูกต้องตามกฎหมายหรือไม่ก่อนที่จะแจ้งข้อหาเพิ่มเติมนะครับขณะเดียวกันญาติๆของนายตำรวจที่เสียชีวิตนะครับก็ไปตระเตรียมสถานที่จัดงานศพให้กับร้อยตำรวจเอกทักษิณหลังจากนำร่างกลับมาถึงที่บ้านแล้วตั้งแต่ช่วงเช้าที่ผ่านมามีกำหนดการจะสวดศพสามคืนนะครับก่อนที่จะมีพิธีพระราชทานเพลิงศพในวันที่ สิบเจ็ด เมษายน โดยญาติญาติของร้อยตำรวจเอกทักษิณยืนยันนะครับว่าผู้ตายเป็นคนที่รักครอบครัวมากๆวันหยุดก็มักจะกลับมาหาลูกหาเมียนะแม้ว่าจะทำงานอยู่คนละจังหวัดก็ตามเชื่อว่าเรื่องที่ผู้ตายไปหาอดีตภรรยาของผู้ก่อเหตุเป็นเพราะว่าเขาเป็นเพื่อนสนิทกันนะคือไปมาหาสู่กันเป็นประจำใช่ไม่น่าจะเป็นปมชู้สาวอย่างที่ฝ่ายผู้ก่อเหตุเข้าใจนะครับ
อืม ค่ะ อืม ไม่น่าจะมีหึงหวง อืม ค่ะ
ดูคลิปจบแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe นะครับและที่สำคัญครับอย่าลืมกดกระดิ่งจะได้ไม่พลาดทุกข่าวสำคัญกับสำนักข่าว One News เชื่อมั่นในข่าวมั่นใจ One News ครับ